โอเคครับ
ปีนี้จัดเป็นพิเศษ เป็นอาหารเนี่ยลิงชอบที่สุด
ครับ
ให้ลิงชิม
นี่กล้วยมันเล็กไป กล้วยนายกต้องกล้วยหอม
ลิงกินของแพง
ทุเรียนด้วยเหรอ
อันนี้อะไรลำไยฮะ
ลำไย
ลำไย
มีเมนูชื่ออะไรไหม พิเศษพิเศษ
พี่โด้งลำไยเนี่ยมันจะรู้จากร่อนเม็ดไหม ร่อนเม็ดเลยเหรอ
แกะเป็น
อันนี้คือ
ลิงเนี่ยเขาจะรู้ดีกับเรานะ
ถ้าลองชิมได้เลยครับ
ไม้พวกนี้เป็นอาหารป่า ต้นอะไรนั่นน่ะ กระถินเนี่ย
ท่านลองทานแล้วนะครับท่านลองชิมแล้วครับ
เขากินเฉพาะใบมะละกอกิน ระวังระวัง
เดี๋ยวน้ำลายไหลสามหยดไปก่อน
ตัวนี้ตัวเดียว ครับ ท่านมายืนนี่นะนอนมานี่เอาละ
ยืนเลย
4 3 2 1
มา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 
มามามา
เอาเข้า เข้าเลยเฮียยี่เข้าเลย เฮียยี่เข้าเลย
มีแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กมา มาตัวเล็ก
เอ้ยยกมันแก้วมา
แก้วมันแก้ว
That's just crazy.
เชิญครับเชิญนักข่าวมาครับนักข่าวอยู่ไหน
ทีนี้เมนู
เอามันแก้วเข้ามา แก้วมาแล้ว อยู่ไหน เอาเข้ามาเอาวาง
กลับบ้านเลย อาบน้ำเลย ทำไมออกมาแล้วครับ อาบน้ำเลย เห็นไหม
มันดูให้มันกลางพี่ ดูให้กลางเดี๋ยวลง
เฮ้ยทุเรียนทำไมมีอันเดียว ทำไมมีอันเดียวเหรอ เฮ้ย ไอ้ยา
มันจะตกมาตรงนี้
แย่งทุเรียนนี่ ทุเรียน
เอาไป เอาจำนวนมาให้ผู้สื่อข่าวที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิท มิตรสหายของเราเนี่ยได้มาชมที่นี่ด้วย
เต็มเลย
มา
ทุเรียนอย่างเดียว อร่อยเขาได้หมดแล้ว
ในช่อง 7นี่มีโอกาสถ่ายลิงได้อย่างใกล้ชิดที่สุดครับ นักข่าวเป็นข่าวบ้างนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณท่านนายก ท่านเจ้าของพื้นที่และก็ท่านสส งานที่จะเกิดได้วันนี้ก็ด้วยความร่วมมือจากท่านเป็นอย่างดี แล้วก็งานนี้ก็คือแสดงความยินดีกับสายานุศิษย์ของเจ้าพ่อที่ได้คนใจบุญได้สร้างกรงให้ <laughs> 7 กรง เอาขนลิงมาอยู่ที่นี่เลี้ยงดูเสร็จ ต้องขอบพระคุณชาวลพบุรีต้องขอบพระคุณไปตลอดแล้วก็ถามร้านทุกร้านในลพบุรีบอกว่ายินดีมากแล้วก็ค้าขายก็คิดว่าจะเจริญขึ้น เพราะว่าท่านนายกของเราครับ
ผู้ประสานแล้วก็เฮียยี่เป็นคนโต๊ะจีนลิงเนี่ย ทำมาแล้วบอกเปลี่ยนจากที่ตรงปางสามยอดมาที่ในกรงเลยมันก็เป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวจะได้มาดูตรงนี้จะได้เขารู้จักนี่นะเป็นสวนลิงของลพบุรีเวลาเขามีท่องเที่ยวจะมาที่นี่ใครที่จะนำอาหารก็ให้มาที่นี่เลยนะเราจะรับบริจาคอาหารเท่านั้นไม่รับจากเป็นเงินโดยเด็ดขาดนะส่วนเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลิงต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ไหว้วานท่านสสช่วยประสานให้เพราะว่ายังไม่มีเรื่องงบอาหารงบอะไรเข้ามาเพราะการที่เอาลิงมาอยู่ไม่ได้มาอยู่ปีสองปีฮะต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตแน่เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการที่เราบริหารจัดการลิงเนี่ย ถูกบ้างผิดบ้างบริหารผิดพลาดบ้างบริหารที่ดีบ้างก็อย่าเพิ่งต่อว่ากันก็ให้ช่วยกันคนเราถ้าช่วยกันแก้ไขมันจะดีกว่ามาบั่นทอนกันเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งใจสสหน่องตั้งใจมากก็ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับผมอยู่ตรงนี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเกี่ยวกับลิงนะครับ